สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ ในวันนี้นะคะไอจะมาแนะนำกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ของเกม Blade and Soul กันค่ะ กับกิจกรรมกล่องความสุขสนุกข้ามปีนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะคะ มีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเนี่ย ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ โดยระยะเวลาของกิจกรรมนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ หก มกราคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันพุธที่ สิบสาม มกราคมเลยค่ะ และกิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่กดที่ เอฟ เก้า นะคะ หรือว่าร้านค้าไดมอนด์เนี่ย แล้วก็มาตรงหน้าต่างที่เขียนว่ากิจกรรมนะคะ และก็มากดซื้อที่เขียนว่าศูนย์ไดมอนด์ตรงเนี้ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เออ เห็นปะง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยคือจบกิจกรรมหนึ่งแล้ว <laughs> ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เขามาแจกของขวัญวันปีใหม่ให้นั่นเอง โดยกล่องอันนี้นะคะ ที่เป็นกล่องแจกฟรีในราคาศูนย์ไดมอนด์อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นกล่องที่ชื่อว่ากล่องรวมของขวัญคริสต์มาสแห่งความสุขค่ะ โดยกล่องตัวนี้นะคะ ก็จะรวมไอเทมต่างๆนะคะ จากกิจกรรมคริสต์มาสไม่คิดมากนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครได้ทำของกิจกรรมคริสต์มาสไม่คิดมากที่ผ่านมานะคะ ก็คงจะทราบดีว่าไอเทมต่างๆในส่วนนี้เนี่ย อ่ะ แต่ละชิ้นเนี่ยนะคะ กว่าเราจะได้มันมาเนี่ย มันก็จะต้องผ่านการ craft ของเอย หรือแม้กระทั่งการแปรรูปเอยนะคะ นี่ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เพื่อเอาไอเทมพวกนี้เนี่ยที่เราได้มันมาเนี่ย มาเปิดสุ่มหาของต่างๆอีกทีนึง ซึ่งการหาของต่างๆในพวกนี้ก็คือสุ่มหาไอเทมนะคะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับแลกของอีกทีนึง <laughs> ตามที่เห็นเลยนะคะ เนี่ยเห็นปะว่ามันใช้ของแลกต่างๆเยอะมาก ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละคือมันหลาย step มากนะคะ กว่าจะได้มันมาอะไรกับพวกเนี้ย แต่ด้วยกิจกรรมกล่องส่งความสุขสนุกข้ามปีนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นแบบกล่องของขวัญรับปีใหม่ต้อนรับทุกคนอ่ะ เออ เหมือนเป็นอีกหนึ่งช่องทางละกันสำหรับคนที่กำลังทำกิจกรรมหาของพวกนี้อยู่นะคะ เราก็จะสามารถมากดรับฟรีได้ทุกวันเลยนะคะ วันละหนึ่งครั้งเนาะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะรีเซ็ตที่เที่ยงคืนในวันนั้นๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้มากดรับก่อนเที่ยงคืนนะคะ ก็จะได้รับวันละหนึ่งกล่องเลย โดยถ้าเกิดเรากดรับทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันแรกของกิจกรรมเลยเนี่ย ก็จะสามารถกดรับได้มากถึง แปด กล่องด้วยกันเลยนะคะ อ่า ก็ถ้าเกิดใครพลาดไปในวันแรกแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ในตอนนี้ก็ยังกดรับได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันหมดเขตวันที่ สิบสาม มกราคมเนาะ และนอกจากไอเทม สาม สิ่งนี้ที่บอกไปแล้วนะคะ ว่ามันยากมากในการจะ craft มันออกมาเพื่อมากดหาของใช่ไหม เราก็จะได้ลูกอมคริสต์มาสที่เปล่งประกายอันนี้ด้วย โดยเจ้าลูกอมอันนี้นะคะ เราสามารถนำไปกดกาชานะคะ หรือว่าไปหมุนตู้หมู เออ ที่เมืองไซเวยนั่นเองนะคะ เพื่อสุ่มหาชุดแฟชั่นนั่นเอง และนอกจากลูกอมแล้วนะคะ ก็ยังจะได้กล่องคริสต์มาสแห่งความสุขด้วยนะคะ โดยกล่องนี้เนี่ยปกติเราจะได้จากการลงรายวันเท่านั้นนะคะ ซึ่งต้องลงรายวันที่ขั้นเจ็ดนะคะ ถึงจะได้กล่องนี้นะคะ แต่ด้วยกล่องความสุขอันนี้เนี่ยที่เขาให้จากกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกล่องด้วยกันนั่นเองค่ะ เท่ากับว่าเราก็จะสามารถได้รับถึงสองกล่องต่อวันนั่นเองเนาะ เออ ก็ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกแหละมันเป็นกล่องรับฟรีนะคะ ก็อย่าลืมมากดรับฟรีกันด้วยล่ะ และนอกจากกล่องรวมของขวัญคริสต์มาสแห่งความสุขตรงนี้แล้วนะคะ ที่เราจะสามารถกดรับฟรีได้ทุกวันแล้วเนี่ย อ่า ก็ยังจะมีแพ็กเกจรวมวัตถุดิบจ่ายน้อยได้มากนะคะ ที่เราจะสามารถซื้อได้ทุกวันเช่นกันนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ไดมอนด์เท่านั้นเอง อ่า ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเราจะสามารถซื้อได้แค่วันละหนึ่งกล่อง หรือว่าหนึ่งแพ็กเกจเท่านั้นนะคะ และจะสามารถซื้อได้ในวันถัดไปนะคะ หลังรีเซ็ตที่เที่ยงคืนแล้วนั่นเองเนาะ โดยความพิเศษของแพ็กเกจนี้มีดีอย่างไรนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ พลังของซอนพุงค่ะ พลังของซอนพุงนะคะ บอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่สามารถลง raid หุ่นยนต์จบได้เนี่ย เราจะไม่สามารถหาไอเทมพลังของซอนพุงอันนี้ได้เลยนะคะ โดยไอเทมชนิดนี้เนี่ยมันมีความสามารถอย่างไรนะคะ ก็ตามที่อายเคยทำคลิปไว้นะคะ ก็คือ มันจะเป็นไอเทมนะคะที่เราต้องสะสมมันนะคะ เพื่อมาแลกหาพวกหินเสริมแกร่งตรงนี้เนี่ย เนี่ยตามที่ไอเปิดให้ดูนะ โดยหินเสริมแกร่งอันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่คล้ายๆกับพวกอัญมณีเนาะ ที่เราเอาไว้ใส่กับพวกอาวุธนะคะ โดยที่จะต้องเป็นอาวุธขั้นซอนพุงขึ้นไปเท่านั้นนั่นเองเนาะ ก็จะเรียกว่าไงดีอะ มันเหมือนคล้ายๆกับอัญมณีอีกอันนึงอะที่จะมาเสริมแกร่งให้กับอาวุธเรานะคะ โดยถ้าเกิดเราใส่มันปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เรานะคะ ก็ตีแรงขึ้นนะคะ ก็ตามความสามารถของไอเทมเลยนะคะ โดยความสามารถของไอเทมตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ละอาชีพนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าความสามารถของไอเทมเนี่ย มันจะไปเด่นเรื่องการที่ทำให้ skill ของเรานะคะ แรงขึ้นนั่นเอง อ่า โดยเราเล่นอาชีพอะไร skill อะไรสายไหนอย่างไรเนี่ย ก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละก็คือไอ้เจ้าพลังของซอนพุงอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราแบบว่า ลง raid ของหุ่นยนต์อะไม่ผ่านอะเราจะหาไอเทมชนิดนี้ไม่ได้เลยนะคะ ต้องบอกก่อน และไอเทมชนิดนี้เองอะมันใช้เยอะมากเลยเห็นป่ะ การที่เราจะแลกไอเทมหินเสริมแกร่งเนี่ย เราใช้มากถึงหนึ่งร้อยชิ้นน่ะ แล้วคิดดูดิถึงแม้เราจะลง raid หุ่นยนต์ผ่านนะคะ เราจะต้องสะสมเท่าไหร่อ่ะถึงจะครบหนึ่งร้อยชิ้นอ่ะ เราจะต้องลงผ่านกี่รอบอ่ะ นึกออกปะ ขนาดคนที่เขาผ่านรอบแรกๆมาเนี่ย อาจจะยังสะสมไม่ถึงหนึ่งร้อยชิ้นเลยก็ได้นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครจะสะสมในส่วนนี้บอกเลยว่าแนะนำอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะลง raid หุ่นยนต์ผ่านแล้วหรือไม่ก็ตาม หรือไม่เคยลงเนี่ย ก็คือมาซื้อเถอะ เพราะว่ามูลค่าอยู่แค่ ห้าพัน ไดมอนด์เท่านั้นนะคะ และนอกจากพลังของซอนพุงที่เราจะได้มันแล้วหนึ่งชิ้นต่อกล่องเนี่ย เราก็ยังจะได้อะไหล่ของซอนพุงด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ได้นี่ด้วยเหรียญบงกชสวรรค์ อ่า เหรียญบงกชสวรรค์คืออะไรนะคะ เหรียญบงกชสวรรค์ก็คือเป็นเหรียญไอเทมกาชาจากกล่องล้ำค่าบงกชสวรรค์อันนี้นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มาเปิดกาชาตัวนี้หรือว่ากล่องล้ำค่าอันนี้เนี่ย เราก็สามารถมาลุ้นรับของจากในกาชานี้ได้เหมือนกัน โดยถ้าเกิดเรามาซื้อแพ็กเกจพิเศษอันนี้นะคะ มันจะได้ถึงสิบเหรียญด้วยกันเห็นปะ สิบเหรียญเนี่ยคือถ้าเกิดใครแบบไม่คิดมากในการมาแลกของในส่วนนี้นะคะ คือไอ้สิบเหรียญนี้เนี่ย ในแพ็กเกจของบงกชสวรรค์นะคะ เราก็จะสามารถมาแลกกรุพิศวงได้หนึ่งอันแบบฟรีๆไปเลยนะ เออ ในราคาที่ถูกมากเลยนะ ต้องบอกก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเปิดกาชาใช่ไหม กล่องนึงอะ กล่องกาชานึงอะ มันก็เริ่มต้น สามพัน ไดมอนด์ก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องลุ้นใช่ไหมว่าในหนึ่งกล่องที่เราเปิดมาเนี่ย เราจะออกเหรียญแบบถึงสิบเหรียญในกล่องนั้นๆหรือเปล่า ถูกปะ เพราะว่ากล่องกาชากล่องนึงอะ มันก็จะต้องสุ่มเหรียญแล้วก็ได้เหรียญแน่ๆด้วยใช่ไหม ซึ่งเหรียญแน่ๆที่เราได้มาเนี่ย มันได้ห้าเหรียญก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดกล่องมาแล้วเราสุ่มแบบไม่ได้เหรียญเงี้ย ได้ของอย่างอื่นเงี้ย ก็เท่ากับว่าไม่ถึงสิบเหรียญใช่ปะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อกล่องกิจกรรมเนี่ย ก็คือได้แน่นอนคือสิบเหรียญเลยนะคะ เออ ในส่วนนี้เนี่ย เหมือนจะดูแพงกว่าใช่ไหม แต่อย่าลืมว่านอกจากไอเทมสามอย่างที่ว่ามานี้แล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นพลังของซอนพุง เหรียญมงกุฎสวรรค์ หรือว่าอะไรของซอนพุงเนี่ย เราได้ของอย่างอื่นมากกว่านั้นอีกนะคะ อย่างเช่น เศษเกล็ดสีทองอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ได้มาถึง สี่สิบห้า เศษเกล็ดเลยนะคะ อา บอกเลยว่าไม่ใช่น้อยๆนะคะ บอกก่อน แล้วก็ยังจะได้ดาวมังกรแดงอีกด้วยนะคะ แล้วก็ของต่างๆอีกมากมายนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยเนาะ ในราคาเพียงแค่ ห้าพัน ไดมอนด์เท่านั้นนะคะ ก็ได้ของล้ำค่าทั้งหมดในส่วนเนี้ยทั้งหมดไปเลยนั่นเองค่ะ สามารถซื้อได้ทุกวันนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็กเกจที่แนะนำมากๆว่าถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์นะคะ มาซื้อเถอะคุ้มมากนะคะ ได้พลังของซอนพุงชิ้นเดียวก็คุ้มแล้วบอกเลยนะ และถ้าเกิดใครอยากจะได้เหรียญบงกชสวรรค์มากกว่านี้นะคะ ก็นอกจากมากดแพ็กเกจกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็สามารถไปกดกาชาเพิ่มได้เหมือนกันเนาะ เออ ก็ถือว่าแบบได้ทั้งสองช่องทางอะนึกออกปะอ่ะ เพื่อจะมาแลกของแฟชั่นหรือจะไอเทมอะไรก็แล้วแต่ก็มาดูได้นะ นี่ของต่างๆนะคะ จากเหรียญบงกชสวรรค์นะคะ ก็ตามที่เห็นเนาะ ซึ่งไอก็เคยทำกาชาตัวนี้ไปแล้วนะคะ ก็ไปกดดูย้อนหลังกันได้เนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการแนะนำกิจกรรมกล่องความสุขสนุกข้ามปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแรกของปีต้อนรับปีใหม่ของปีนี้กันเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดมากๆค่ะ ของแจกฟรีรับได้ทุกวันขนาดนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์นะคะ ก็แนะนำมากๆเลยว่ามากดเถอะกดไปเลยนะคะ กับแพ็กเกจกิจกรรมเนี่ย เพราะว่าราคาเพียงแค่ ห้าพัน ไดมอนด์เท่านั้นน่ะ เออ บอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะคะ ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามอายให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าเนี่ยไอจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไอก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ